ครับ สวัสดีครับ วันนี้พระบ้านสวนน้องกอข้าว เราจะมาลองดูพระองค์นี้กันนะครับ มีคนถามมาเยอะ เราจะดูว่าพระองค์นี้ที่มีคนปิดไปทำไมราคาของเขาค่อนข้าง พอสมควรนะครับ อันดับหนึ่งครับ เราดูก่อนเลยพระองค์นี้ที่ราคาคนปิดไปพอสมควร คือ ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทคือพระไม่ได้ราคาสูงเกินเอื้อม พอจับต้องได้ เรามาดูก่อนนะครับว่าทำไมพระองค์นี้ถึงราคาหมื่นกว่าบาท อันดับแรกคือพระที่ทางผมสะสมไว้เนี่ย คือหนึ่งเราดูก่อนเลยพระถูกพิมพ์ยังไงครับ คือ หนึ่งคือเห็นไหมครับ เส้นซุ้มด้านนี้ จะโยเข้ามา อันดับสองก็คือ อันนี้คือพื้นฐานเบสิกต้นๆเลยนะครับ ซอกแขนตรงนี้ จะลึก อันนี้ตื้น อันดับสามก็คือ ส่วนใหญ่พระเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอลักษณะแบบนี้ตรงไหนครับ เรามาดู ตรงฐานครับ ฐานกับหัวเข่าชั้นแรก หัวเข่ากับฐานชั้นล่างชั้นแรกเลย เราดูนะครับ พอเราเอียงพระอย่างนี้ดู เห็นไหมครับ ว่าฐานด้านนี้จะต่ำ ด้านนี้จะสูง หัวเข่าจะสูงกว่าหัวฐานชั้นนี้ และ หัวฐานชั้นนี้จะสูงกว่าหัวเข่าตรงนี้ นี่ครับ เราเอียงดูเราจะเห็น เห็นไหมครับ พอเห็นไหม พอเห็นเนาะ แล้วก็อันดับ3อันดับ4คือพระองค์นี้มีทอง มีการปิดทองมาก่อน สังเกตไหมครับ จะเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ พระองค์นี้มีปิดทองมาก่อน ตรงนี้ทอง ทองที่ปิด นี่มีเศษทองที่ปิดอยู่ ทอง เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหม พระมีการปิดทองมาก่อน นี่ครับ พระมีการปิดทองมาก่อน และอย่างที่บอก ถ้าเราดูในระดับนี้ เห็นไหมครับ จะเห็นทอง และที่สำคัญเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะไม่ค่อยพบเจอ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยบอกกัน เราต้องอาศัยแบบจดจำจากหนังสือเล่มหลักๆ มาตรฐานเอาเอง หัวฐานเห็นไหมครับ หัวฐานชั้นแรก สูง พอมาถึงนี้เทลงมาต่ำ แต่เข่าจะสูง เห็นไหมครับ แต่เข่าด้านนี้ต่ำ แต่หัวฐานด้านนี้จะสูง ซอกแขนข้างนี้ ตื้น แต่ข้างนี้จะลึก เห็นไหมครับ นี่ ข้างใบหน้า มีทอง นี่มีทอง ระหว่างองค์พระนี่คือมีรอยรูพุนปลายเข็มเกือบทั้งองค์ ที่สำคัญนี่ครับมาดูพระองค์นี้ เห็นไหมครับ มีลงรักเปลือกมังคุดรักแดงมาก่อนด้วย นี่ครับ นี่อันนี้รักติดอยู่นิดนึง เห็นไหมครับ ถ้าเราเอียงอย่างนี้จะเห็นชัดเลย ถ้าไม่ชัดขออภัยนะครับนี่เห็นไหม ฐานจะต่ำ ฝั่งนี้จะสูงจะเทลาดลงมา เราไปสังเกตดูได้สมเด็จที่เราพบเจอส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอลักษณะพิมพ์ที่ถูกพิมพ์ประมาณนี้ แล้วก็นี่ทองที่ปิดอยู่ที่องค์พระ เห็นไหมครับ ซอกแขนของท่านลึก มีทองเกือบทั่วนี่ทั่วทอง แล้วดูเนื้อหาครับ เนื้อหาจัดจ้านหนึกนุ่ม ดูครับความเก่าของเนื้อธรรมชาติ นี่ครับ นี่ตรงนี้มีเศษก้านธูปเผา นะครับ ที่สำคัญพระองค์นี้มีการฝนขอบใช้มาก่อน มีการฝนขอบเห็นไหมครับ พระฝนขอบ ไม่ชัด นี่ชัดละ พระฝนขอบข้าง เลี่ยมเข้ากรอบใช้มาก่อน นี่ครับ ข้างหลังที่เป็นรอยเลี่ยมเดิม แล้วมีลักษณะสังเกตนะครับรูพุนปลายเข็ม เกือบทั้งองค์ แล้วก็ด้านนี้ก็ฝนขอบ ด้านบนฝนขอบ ด้านล่างอาจจะไม่ชัด โฟกัสกล้องไม่ค่อยดี ด้านล่างก็ฝน นี่ครับ พระองค์นี้มีเลี่ยมใช้เปิดหลังมาก่อนแล้วเราดูเลี่ยมใช้เราดูอย่างนี้ จะเห็นว่าเหมือนกับเป็นรอยแต่จริงๆแล้วพระเป็นรอยลึกลงไปในเนื้อเลย คอยดูนะครับพอเราเอียงเข้าหาแสงปุ๊บ เห็นไหมครับจะเห็นรอยหลุมเลยรอยหลุมเป็นรูปหัวใจ คือ เป็นหลุมลงไปเลย อันนี้ก็ยินดีกับเจ้าของพระด้วยนะครับขออนุญาตเอามาลงไว้เป็นแนวทางศึกษาไว้ศึกษาร่วมกัน บางคนว่าทำไมพระ เส้นซุ้มโยเห็นไหมครับ บางคนว่าทำไมพระบางองค์ราคาถูกไม่แพงก็ถ้าผมเช่ามาไม่แพงผมก็แบ่งไม่แพงครับ แต่ถ้าองค์ไหนผมเช่ามา มีราคาพอสมควรก็ราคาท่านก็พอสมควร เพราะนั้นราคาพระก็จะอยู่ที่องค์พระดูได้เลยครับ นี่ครับ พระองค์นี้ไม่ได้ราคาเกินเอื้อมนะครับ10,000 กว่าบาทเองแต่ว่า พอจับต้องกันได้แต่เพียงแต่ว่า จะเก๊แท้เนี่ยไม่รู้ละเราเกิดไม่ทัน แต่เอาเป็นว่า เห็นไหมครับ ฐาน เราเจอพิมพ์ลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเราต้องไปหาดูอย่างนี้เรียกว่าพระถูกพิมพ์สำหรับผมนะครับแต่คนอื่นไม่แล้วเราลองดูเทียบกับหนังสือ อันนี้หนังสือหลักๆนะครับ เห็นไหมครับ ฐานชั้นแรกซ้ายมือเราจะสูงเห็นไหม ขวามือ จะต่ำกว่าหัวเข่าเห็นไหมครับ เรามาดูอันนี้อีก เห็นไหมครับอันนี้ ชั้นแรกฝั่งซ้ายมือจะสูงฝั่งขวามือจะต่ำหัวเข่าจะสูงกว่า เห็นไหมครับเส้นซุ้มข้างซ้ายจะโยออกมานะครับ เราลองดู นี่ครับ อันนี้ก็จะเห็นชัดเหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ยจะต่ำ หัวเข่าจะสูง แล้วฝั่งเนี้ยช่องว่างระหว่างฝั่งนี้จะแคบแล้วฝั่งนี้จะกว้าง เนี่ยเบสิกหลักๆที่สำหรับผมแนวทางการศึกษานะครับ เราลองไปดูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นทุกองค์ นี่อันนี้จะเห็นชัดเลย เห็นไหมครับ ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำ นะครับ เราลองมาดูอีกทีนึง นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอียงปุ๊บอย่างนี้เราจะเห็นเลย นี่ไงครับ เห็นไหมฝั่งนี้สูง ฝั่งนี้ต่ำ แล้วก็ช่องตรงนี้จะแคบตรงนี้จะกว้าง ครับอันนี้คือมันก็ถือว่าเป็นพระถูกพิมพ์สำหรับผมนะครับและเนื้อหาเราก็ดูความเก่าดูการผ่านการเวลาการใช้ของเขามา10,000 กว่าบาทถ้าเป็นคนอื่นคิดว่าขายแพงกว่านี้แต่ว่าผมเช่ามาก็ประมาณนี้ผมก็แบ่งให้ประมาณนี้ เพราะนั้นก็บางทีก็อยากให้เพื่อนๆทราบว่าพระบางองค์ คือทำไมราคา สูงหน่อยแต่บางองค์ทำไมราคา ไม่สูงก็ตามเนื้อหาและฟอร์มพระนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจบจะจากกันเดี๋ยวลองให้ดูเนื้อชัดๆอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยินดีกับเจ้าของท่านใหม่ด้วยขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอามาลงเพื่อเป็นแนวทางศึกษา นี่ครับดูเนื้อ เห็นไหมครับ นี่ดูเนื้ออันนี้ก้านธูปเผา แล้วทั่วองค์เลยนะครับเป็นรอยรูพุนปลายเข็ม ที่สำคัญพระเคยปิดทองมาก่อน นี่ครับ นี่ แล้วก็ จะมีสนิม องค์นี้มีสนิมกระป๋องติดอยู่นิดนึงตรงนี้ พระมีการฝนขอบใช้มาก่อน นี่ครับ นี่ อันนี้ลักมีลักเก่าติดอยู่มีฝนขอบใช้มานะครับ ข้างหลังเป็น หลังแบบหนึ่งของพระสมเด็จที่ศึกษากันคือมีรูพุนปลายเข็ม นะครับลองดู นี่ครับก็ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับก็ขออนุญาตเอามาลงให้รับรู้รับทราบกันเพื่อแนวทางในการศึกษากับราคาพระที่ผมแบ่งปันให้นะครับ ทำไมบางองค์ถูกทำไมบางองค์แพง ก็ แพงก็ไม่ได้เกินเอื้อมนะครับ แล้วแต่แนวทางการสะสมกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ